เราจะไปบางแสน
โอ้ยเราอยู่ตรงกลางมากเลยเหอะ
ใส่อย่างเงี้ยไม่ได้นะ วิ่งตามป้อง
โอ้ยคุณมาเปิดโต๊ะเหรอคะ
คนดิน เต็มปากเต็มคำมาก เจอแล้วค่ะพระอาทิตย์ตก วันนี้สามสาวเนาะ
สามสาว
วันนี้ก็มีภารกิจนะ เริ่มแรกเนี่ยก็คือต้องมารับป้ากล้วยก่อน เราจะไปบางแสน แต่ก่อนจะไปบางแสนเราจะแวะตลาด เพราะข่าวว่าที่บางแสนเขามีตลาดอาหารสด
เขาเรียกว่าตลาดปลาบางแสน
โอ้ไม่รู้ว่าไม่มีข้อมูลอะ
ไม่รู้อะไรเลยอยู่ๆก็ได้มาใช่ปะ
อยู่ๆก็ได้มา plan นี้เป็น plan ที่แบบ
แบบว่า เอ้า
เร็วมากอะไปดูในวันที่วันนี้จะร้อนหรือเปล่าไม่รู้ แต่ดิฉันใส่สีแดงขนาดนี้
แล้วไง
เข้ากระบอกเลยอะ
ดูสิว่า
นี่ครบแล้วครบคนแล้ว
โอ้ยดูสีรถสีทุกอย่างแบบว่า
งั้นไป
มีสีอื่นตัดมั่งนะแม่ไม่ไหวนะ
โอเคออกได้ เดี๋ยวไปเจอกัน กลางทาง มันเป็นแบบญี่ปุ่นเนาะ
ถามใคร เคยมาไหม
ถามคนที่ดูไอ้นี่มาไง
ก็ไม่เคยมาดูแต่ทีวี
เราจะมีร้านอาหารที่เราจะไปกินอีกใช่ไหม
ใช่
ข่าวว่าเป็นอะไรนะ
ลำไส้อักเสบ
เขาเพิ่งออกจากโรงพยาบาล
สังเกตหมวกเอาไว้
ก็ไม่รู้ว่าเป็นแฝด ป่ะ
หอย oyster อะคะ
กินเลยค่ะ
ตัวใหญ่มากเลย
เอาตัวใหญ่สองตัวตัวนี้ตัวหนึ่ง มียามา ยาของทุกคนน่ะเผื่อทุกคนต้องกินยาหมด
ก็คือตักได้เลยเท่าไหร่ก็ได้เนี่ยหอมเจียวเยอะๆเนาะก็ใส่ไป
ก็ไม่ใส่อะไรเลยละกันก็กินไม่ได้
ให้คนใส่ แกแล้วนะคะ
หนึ่งสองสาม เต็มปากเต็มคำมาก อร่อย กัดโดนแบบเป็นเนื้อหอยนางรมเลยอ่ะ
แน่นๆพอเปล่าตัวเดียว
มันแน่นเลย
โอ้ยอาหารเด็กอะ
อาหารเด็กจ้าใส่อะไรไม่ได้เลยจ้า
ใส่อะไรไม่ได้เลยได้แค่นี้
จ้า โทษ
อร่อย
ใช่ไหมเยี่ยมแนะนำค่ะแนะนำ
ดีค่ะร้านนี้ พี่บิ๊กหอยใหญ่
ให้พี่บิ๊กไหมคะพี่บิ๊กเลยเหรอคะพี่บิ๊กหอยใหญ่ได้เลยนะคะสดแท้แน่นอน
เอาเอ็นหมูไม้หนึ่งค่ะเท่าไหร่นะ
15 บาทครับ เอาน้ำจิ้มอะไรครับ มีน้ำจิ้มหวานเผ็ดกลางเผ็ดมากจิ้มหม่าล่า
เอาเผ็ดมากเลยค่ะ
คนสวยก็กินกัน
นะคนสวยอ่ะ
โอ้ย แดงแดงเหมือนกันคนสวย
อุ้ยเนี่ยคนสวยก็มีอายุนิดนึง
นี่ เอ๊
เป็นคู่แบบนี้อย่างนี้อย่างนี้เลยแกะง่ายสดถ้าแกะง่ายแปลว่าสด อันนี้ป้าบอก
อืม คิดเองเหรอเอามาเหรอ
เอง ก็ไม่รู้อ่ะ
อันนี้ว่าความรู้
ถ้ามันไม่สดอะมันจะเหมือนแบบเวลากินอะมันจะเหมือนแฉะแฉะ
แห้ง
มันเป็นน้ำเปียกๆอะถ้ามันไม่
แคะแคะอ่ะ อร่อยนะ
มาดูกินนี้ดีกว่า
เผ็ดมากสุดใช่ป่ะ
เผ็ดมากสุดนะอันเนี้ย ก็กินป่ะ
ชิมก่อน
น้ำจิ้มหวานไม่ซ้ำ
ไม่เผ็ดเหรอ เผ็ดมากเลยนะ
เขาบอกว่าเผ็ดมากแล้วนะ
เห็นไหมล่ะ เฉยๆ ไม่ถึงกับกินไม่ได้นะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกชาลิ้นไม่เหมือนพวกพริก
ไม่ใช่หม่าล่า
มันไม่เหมือนพวกพริกหม่าล่าไม่ได้เผ็ดแบบที่นึกว่าคาดหวังว่ามันจะเผ็ดกว่านี้
นึกว่าจะเผ็ดแบบว่าพริกที่แบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ
เหงื่อแตก
พริกอะไรของเกาหลีอะที่พี่เอ็ม
นี่เหงื่อแตกนี่เพราะร้อน
มันจะมีร้อนในปากนิดๆสำหรับคนไม่กินเผ็ดนะป้าว่าก็จะมีความแบบ ร้อนๆอยู่ในปาก
อุ้ยร้านนี้นะคะเมื่อกี้นั่งกินกินอยู่เห็นเขา
ใช่
กิน
เขาคือแบบว่าตักมาจากตู้ใช่ไหมตักมาจากตู้เสร็จอะสดๆแล้วเขาก็จิ้มไปใน
แล้วก็กินเลยอ่ะ
น้ำจิ้มไม่ต้องตายไม่ต้องอะไรเลยนะ
สดเลยอะ
สดๆจิ้มไปในน้ำจิ้มอย่างเงี้ยแล้วเขาก็กัดเลยอย่างเงี้ย
มันราคาเท่า
มันน้ำจิ้มตามเลย
ตัวแล้วเนาะ
ข้างล่างจะเป็นหมึกสอยตัวละ120ครับข้างบนจะเป็นซาซิมิตัวละ350
แล้วมันรสชาติไงอ่ะ
ก็
สดแต่ต้องแล้วแต่คนชอบ
ก็อร่อยครับก็อร่อย
ลองตัวเล็กดิอ่ะ
โอ้ ยแม่ร้อง
หมวยกล้าตายบาย
มันจะตายไหม
รอให้มันดูดน้ำจิ้มก่อนเดี๋ยวรอให้มันดูดน้ำจิ้มแป๊บนึงครับพี่
เฮ้ยมันยังดิ้นอยู่เลยอะ
ก็ใช่ไง
แล้วไงต่อ
จับตัวแน่นๆครับ จับตัวมันแน่นๆโอเคจับแบบแน่นๆแล้วก็เอาแก้วเข้าใกล้ๆปาก
จับตัวแน่นๆ
อะไรนะ
อะไรครับโอเค อย่างนั้นเลยครับ
มันดิ้น
อ๋อมันมีหมึกมาจริงๆก็ยังถามอยู่ว่ามันจะพ่นหมึก
หมึกมาเต็มเลยอ่ะ
แล้วก็คำเดียวเลยครับ
เปล่า
คำเดียวเลยเหรอ
ได้ครับ
คำเดียวคำเดียว
ส่วนน้ำจิ้มตามครับ
สดน้ำจิ้มตาม
นั่นแหละครับ
อย่างน้ำจิ้มเป็นตัวอะไรเต็มเลยอ่ะ
<laughs> ปากเปื้อนหมึกหมดเลยตอนนี้
จริงเหรอ
โดนพ่นหมึกใส่รสชาติเป็นไงคะสัมภาษณ์
ตอนนี้กำลังพยายามเคลียร์ให้หมดพอมันไปดิ้นอยู่ในท้อง
สด
สดมาก สดกว่านี้ไม่มีแล้ว
ถามว่าสดไหม
อย่างนี้ต้องเรียก ตักจากตู้อย่างนี้เลยจ้า
ร้านใจแอนสควีด นี่ต้องลองเลยต้องลอง มันเป็นปลาหมึกตรงกลางจริงเหรอเนี่ย
ใช่เอายัง
เอาหนึ่งสอง
อันเนี้ยแป้ง
ยังไม่ถึงเนื้อ
ยังไม่ถึงเนื้ออาชิม
มันก็คือเหมือนแป้งเคปอะ
ใช่
ก็คือดูแล้วเนี่ย9โมงถึง6โมงเย็นเนี่ยจะมี3 activity ใช่ไหมเขาก็จะมีเป็นนี่เรือสปีดโบ๊ทเจ็ตสกีแล้วก็พายักแต่ถ้า2ทุ่มถึง2ทุ่มครึ่งก็คือจะมีโชว์ นี่
ฝั่งร้านอาหาร
ของร้านอาหารใช่
เนี่ยค่ะที่นี่เขามีชุดว่ายน้ำขายด้วย คุณลืมเอาชุดว่ายน้ำมาหรือเปล่าคะน่าจะต้องใส่เป็นแบบนี้ละผ้าพันพันเอา
พันเอาผ้าพันค่ะเดี๋ยวขาสั้นไปเลยค่ะมีไหมคะ
แต่อย่างนี้ก็ไม่ได้เนี่ยใส่อย่างเงี้ยไม่ได้นะ
เนื้อปิ้นออกมา
บินตามป้อง
เพราะว่า
โอเคค่ะป้าไปไหนกันคะ
จะไปนอน
อยากไปดูที่นอนมากค่ะตอนนี้อยากไปดูที่นอน
เออที่นอนเนาะเราต้องไปเราดูห้องเราเนาะของเยอะเนาะมากี่วันเนาะ
ห้องกันอยู่ชั้นไหน
ห้องน้ำใหญ่มากวิวเช่นนี้เปิดโชว์ไปเลย shower คือใหญ่มากเลยอะ อุ้ยอันนี้ถูกใจถูกใจทุกคนแน่นอน กระจกขยายเนี่ย ใช่ปะ
ไม่ใช่ หน้าแย่มาก
โอเคเขามีกาแฟเครื่องกาแฟเป็นแคปซูลนะคะ มีแคปซูลให้ ถังน้ำแข็งอ๋อนี่ไงให้เอาน้ำแข็งแล้ว ใส่ถังนี่ ห้องก็ใหญ่อยู่ โอ้ยเราอยู่ตรงกลางมากเลยเหอะ อยู่ตรงนี้เลย ส่วนอาหารเช้าที่นี่เมื่อกี้เขาบอกว่า9 โมงถึง 11 โมง เป็นที่พักที่กินอาหารเช้าสายมาก จริงๆ
เออกิจกรรมทางน้ำตรงนี้เยอะมากเลยอ่ะเนาะ
จริง แต่ตอนนี้พายคือเหนื่อยมากนะ
เตอร์
เพราะว่าดูดิคลื่นแรงมาก เห็นคนตรงนั้นพายปะ
คนอ่ะถือว่าก็ไม่ต้องพายเท่าไหร่
น่าจะเหนื่อยมากอะ
ค่ะถ้าสมมุติว่าเราจะสั่งอาหารก็ใช้วิธีสแกนเอา
ว่ามีอะไรบ้าง
มีทั้งอาหารแล้วก็ของหวานด้วยนะมีเครื่องดื่มและของหวานคนละฝั่งแล้วก็เรียกพนักงานมาสั่งแต่ว่าตรงเนี้ยเมนูบางเมนูที่มันเป็นซีฟู้ดทางนู้นน่ะมันจะเสิร์ฟเราไม่ได้เช่นอะไรที่มันเป็นลมเป็นร้อนเป็นของร้อนเป็นหม้อไฟ
อ๋อคนละฝั่งคนละฝั่งเออ กินตรงนี้ อย่างเช่น หม้อไฟ หม้อไฟไม่
เพราะเขากลัวปลิวเขาก็จะไม่มาเสิร์ฟเพราะกว่าจะเดินมาพนักงานอาจจะทำหกแล้วก็ปลิวเข้าหน้าพนักงานได้
อืม
<laughs> แต่ก็สะดวกดี
อะไรอ่ะ
เอากลมอยู่ด้วย
จะอินเสิร์ตอาหาร นี่อะไร ยำวุ้นเส้นเหรอ
ยำวุ้นเส้นโบราณ
ยำวุ้นเส้นโบราณด้วย แล้วมันแตกต่างกับปกติยังไงอ่ะ
โบราณด้วย
โบราณคือใส่ถั่วป่ะ
ด้วยส่วนหนึ่งสมัยนี้บางทียำวุ้นเส้นหรือร้านยำอะเขาก็แอบจะใส่น้ำปลาร้านิดนึงหรืออะไรอย่างงี้
อ๋อ ข้าวผัดปู
ผัดปูของเธอมีปูไหมอ๋อมีเห็นปูน้อยๆแหวกนะ
แหวกเลย ปิว อุ้ยข้าวปิว เหงาเลยอ่ะเคาน์เตอร์บาร์ตรงนั้นอ่ะ
ใช่เนื่องจากวันที่เรามาคือวันมาฆะนะคะเพราะปกติที่เนี่ยก็คือมีเคาน์เตอร์บาร์ที่แบบว่าเครื่องดื่มหลากหลายมากแอลกอฮอล์เยอะมากรวมทั้งใน เขาเรียกอะไร
ในคาเฟ่ตรงนี้ข้างๆ
ในคาเฟ่ตรงเนี้ยเออ โอ๊ยเราจะตามหาพระอาทิตย์เจอไหมคะลุ้นกันหน่อยนะดูฟ้าสิต้อนรับเราเลยอ่ะ
มากอิ่มเอมมากทุกอย่าง แต่ไม่เห็นพระอาทิตย์
ไม่รู้ไม่เคยเล่น
เจอแล้วค่ะพระอาทิตย์ตกแล้วจริงๆ หลังจากที่ตามล่าพระอาทิตย์ตกมานาน วันนี้พระอาทิตย์ตกต่อหน้าเราเลย สีส้มมาก สวยมาก
สีส้มเลย
ไม่มีแสงแต่มีพระอาทิตย์ดวงโตๆเลย
กลมมากเลยอ่ะ โอ้ยคุณมาเปิดโต๊ะเหรอคะ
เปิดโต๊ะวันมาฆบูชาค่ะอร่อยเชียว
โล่งเชียวโต๊ะ ไม่มีเพื่อนเลย
เลิกเที่ยววันมาฆะ ไม่มีการขายแอลกอฮอล์
ไม่มีเพื่อนด้วยโต๊ะข้างๆ
ไม่มีอะไรเลย มาดูพระจันทร์
ฮะ
มาดูพระจันทร์สวย
อ๋อโต๊ะดูพระจันทร์
พระจันทร์เต็มดวงเห็นไหมอะ เราดูพระจันทร์พระจันทร์ปะล่ะ
อุ้ยถ่ายเห็นอยู่นะซูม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 
ขนมมาม่าของทานเล่นหากหยิบไปรบกวนลงเบอร์ห้องและชำระเงินตอนเช็คเอาท์นะคะ
ใช่ไง ก็คือมี
มีมาม่า
มาม่า นี่
เออก็น่ารักดีนะนี่ส่วนกลาง
จานชาม จานชาม
จานชาม
ก็มีให้
จานเอ้ย แปลว่าหยิบได้อะเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยแต่มินิบาร์เขา work มากเลยอะ
แต่ถือว่าพวกแบบว่าเอออยู่เต็นท์แล้วมานั่งชิลเหมือนมาแคมปิ้งนะ
อย่างเงี้ย นี่ถ้าหยิบได้ตลอด <laughs> มันคือที่พักสำหรับสาย drink จริงอะ เฮ้ยตอนนี้เรากำลัง เดินไปกินข้าวเช้านะคะ
ใช่แล้ว
ข้าวเช้าตอน9โมงถึง 11โมง
ใช่แล้ว
ที่นี่เขาต้องเป็น slow life ชิลๆโอเค
ใช่ข้าวเช้าเริ่ม9 โมง
อะไรคะ
ข้าวต้ม กินข้าวต้มแล้วก็อยากกินขนมจีบซาลาเปาด้วย
ข้าวต้มอร่อยใช่ไหม
ใช่
อาหารเขาก็น่าจะอร่อยเพราะเขาเป็นร้านอาหาร
ใช่แล้วอาหารเขาเยอะมากเลยนะอาหารเช้าเป็นโรงแรมที่อาหารเช้าเยอะมากของ
เออจริง มันก็เลยมีอ่ะ
มักกะโรนีโอเค
ไปตักใหม่ปะถ้าทางเดี๋ยวหมดแล้วละ
เหมือนแบบว่า ทำให้เด็กๆอะเนาะ
กินครบทุกอย่างไหมอะ
ไม่ครบ
เกือบครบหมายถึงว่าครบ
เกือบก็เยอะนะ
ก็อย่างเงี้ยไม่ได้กินไส้
อ๋อไม่ได้กินฝรั่ง
ครบของทานเล่นของทานเล่นอาหารหลักแล้วก็ขนมไง
ไม่ได้กินฝรั่ง อันนี้เป็นพุดดิ้งใช่ ดึงดึงไหมล่ะดึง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  ดึงดึง
วุ้น
วุ้น มันคือวุ้นอ่ะ
อะไรอ่ะ
วุ้นกาแฟ
โอ้วุ้นกาแฟนมนมอ่ะ
มันไม่ถึงกับพุดดิ้งอะนะ
อืม
ไม่กินวุ้นน่ะก็มันวุ้นน่ะถ้าเป็น crème brûlée จะกิน
จะ
วุ้นกาแฟ วุ้นกาแฟที่มีนมจางๆอ่ะปกติ
ดูว่ากินอะไรบ้าง เริ่มจากข้าวต้ม ซาลาเปาขนมจีบ แล้วก็ไปตักมักกะโรนีข้าวผัดไข่กะเพราแล้วก็ไปตัก ก๋วยเตี๋ยวคั่ว
เยอะมาก
แล้วก็หมึกผัดไข่เค็ม พอไหมอะ
อุ้ยเยอะเนาะ
โอ้ยแม่กินเยอะมากเลยค่ะ แต่งตัวสีเข้าไม่ไม่รู้
เข้ากับร้านเหรอไม่เข้ากับศาลที่จะไป
ไม่เข้า เข้ากับสารแวะร้านกาแฟนะคะ พนักงานที่นี่แต่งตัวอะไรคะเนี่ย ชุดไม่เข้าโทนที่ร้านนะคะ อเมริคาโน่ House Blend ของแม่อะไร
Orange Espresso วิธีการกินน่ะ
กาแฟแต่มันก็มีกาแฟ
มันสด
เคยดูคาแรนกินเปล่าคาแรนเขาต้องค่อยๆอย่างนี้ลงไปแล้วค่อยๆ มันจะได้กาแฟแล้วก็ส้มขึ้นมาด้วยไง
ทำอะไรกันเหรอคะ
ดูว่าผลงานอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงนี่ข้อมูลสุขภาพภายในเดือนที่ผ่านอาทิตย์ที่ผ่านมา
ได้อะไร
เป็นไง
ก็ยังได้รับเหรียญอยู่นะ
ได้รับเหรียญด้วยเหรอ
ได้รับเหรียญนี่ไงไม่ได้ออกกำลังเลยลบไป 5,700 อ่ะ
แล้วมันรู้ได้ไงว่าเราออกกำลังไม่ออกกำลัง
ก็ไปออกกำลังเปิดมันไง
นาฬิกา
อ๋อนาฬิก
ไหนดูตรงไหน
เราจะเปิดนาฬิกา
า
อันนี้เหรอ
ที่ไหนคะเนี่ย
ศาลเจ้านาจา
นะจ๊ะ
นะจ๊ะบางแสน
เขามีอะไรบ้างคะเนี่ย
ที่นี่เขาก็จะมีเป็นแบบว่าให้ไหว้เป็นของจีนอ่ะแล้วก็มีให้ขึ้นชมเหมือนวัด
มีแก้ชงด้วยใช่ปะ
ใช่มีให้แก้ชงด้วย
ที่ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน มีพระโพธิสัตว์กวนอิมอุ้ยระฆังตรงนั้นใหญ่มากเลยอะระฆังใหญ่มากเขาให้เคาะ ให้ตีปะ
ตีข้องน้องเปล่าตีละครังชัยโยชัยโยชัยโย
เพลงอะไรอ่ะ
ตีหัวด้วยหนึ่งทีไม่ใช่
ไม่ใช่เลย บางแสนมีอะไรเช่นนี้ด้วย เหมือนอยู่เจจูป่ะ
ที่ถ่ายมาทั้งหมดก็น่าจะยาวมาก บางแสนที่เหมือนว่าไม่มีอะไร กลายเป็นว่าเยอะมากกิจกรรม
แต่ว่า ใช่ยังอะไร เรายังไปไม่หมดเลยน่าสนใจที่จะทำอะไรแต่ว่าถ้าอากาศเย็นกว่านี้เราก็จะสนุกมากกว่านี้
ค่
งวด
สั่นกระดิ่งกิ๊ง
ะ
หน้า
กิ๊ง
จริงๆโอเค เดี๋ยวไปเล่นน้ำพุแล้วนะเมื่อกี้เห็นเนี่ย น้อยมากเลย บอกว่าคุณใส่หมวกเหมือนใครนะคะ
ป้าเหนิง
ป้าหรือเปล่า
ป้าเหนิง ป้าเหนิงไงใส่แบบไม่ต้องเห็นตาอย่างเงี้ยปิดบ้านเนี่ยนอน
เอาอะไรน่ะ
10 นาทีรอแอร์เย็นแป๊บหนึ่ง
โอเค เมื่อกี้มาเข้าห้องน้ำแล้วก็หาที่ ชักโครกแบบกดไม่เจอ มันเป็นระบบอย่างนี้จ้ะ แค่นี้